จาคีรีนะครับ ท่วมสูงมากนะครับจน นะครับจนไม่สามารถเข้าได้นะครับ นะครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ สถา บริเวณไปรษณีย์อำเภอมัญจาคีรีตรงนี้นะครับ น้ำท่วมสูงเมื่อตอนเมื่อช่วงเช้านะครับตีสี่ตีห้านะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณตลาดสดอำเภอมัญจาคีรีนะครับ ซึ่งน้ำได้ท่วมสูง นะครับ เป็นน้ำเอ่อล้นที่มาจากฝั่งทาง ฝั่งทาง แม่น้ำชีนะครับ จากบึงกุดเขานะครับซึ่งน่าจะเกิดจากด้วยน้ำหนุนนะครับจาก ลำแม่น้ำชีนะครับซึ่งมาถึงอำเภอมันจานะครับเมื่อวันก่อนนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับถ้าเป็นนะครับเป็นรถเก๋งรถจักรยานยนต์ก็ไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับข้างสถานีตำรวจอำเภอมัญจาคีรีแล้วก็ข้าง ที่ว่าการอำเภอมัญจาคีรีนะครับ ดูสภาพนะครับสภาพตลาดสดอำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ แม่ค้าแม่ขายนะครับ อย่าแลนแห้งเลยเด้อมันฟงใส่แม่ค้าเด้อแต่เลือโตนเพิ่นเด้อ
บอกนะจ้าน้ำ
เออเห็นใจกันนะครับเนาะอย่าแลนแห้ง
ค่อยๆหน่อยนะคะ
แลนค่อยๆ
เห็นใจคนแม่ค้าด้วย
เออเห็นใจแม่ค้าครับ
แม่ค้าผมมีสิทธิ์แล้ว
เออ มันฟงครับมันฟง
มันฟงนะจ้ามันฟง
<laughs> อ่า อืม นะครับ
เห็นใจแม่ค้านะจ้า ยักต้นสันแหน่ อ่ะลงลงไงค่ะลง
นะครับบริเวณสี่แยกตรง
ตายบอกเขาด้วย
สี่แยกไปรษณีย์นะครับ ร้านค้าตลาดสดอำเทศบาลอำเภอมัญจาคีรีตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นถนนที่ออกไปที่ ที่ด้านหลังประปานะครับด้านหลังประปา มัญจาคีรีนะครับด้านหลังอที่สำนักงานอบต.กุดเขานะครับตอนนี้นะครับ ต้องได้ใช้เรือกันแล้วนะครับ ตรงนั้นน่าจะสูงระดับหนึ่งเมตรได้แล้วนะครับตรงหน้าอสนะครับที่ทำการอสนะครับ ด้านหลัง ที่ทำการอำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่ ที่ว่าการอำเภอสักนิดนึงวันนี้เป็นยุควันหยุดด้วยนะครับแต่ว่า อ่านะครับมีประชาชนบางส่วนเมื่อสักครู่นะครับซึ่งเดินผ่านตรงจุดนั้นไม่ได้นะครับที่ประตูไม่ได้ก็ต้องได้ ปีนรั้วนะครับปีนรั้วตรงนี้เข้ามาครับ ปีนรั้วออกมานะครับ ข่อยสิว่าปีนคือกันสิบ่เนี่ย อันนี้ดูสภาพตลาดสดอำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมนะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลังของสถานี ตำรวจอำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ เมื่อสักครู่ผมเข้าไปแล้วเครื่อง เครื่องดับนะครับไปไม่ได้ นะครับน้ำท่วมสูงมากเลย นะครับส่วนฝั่งอีกด้านขวามือของผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอมัญจาคีรีนะครับซึ่ง น้ำได้ท่วมสูง เอ่อได้ท่วมตั้งแต่สองสามวันที่ผ่านมาแต่ยังไม่สูงถึงขนาด ถึงวันนี้นะครับวันนี้ท่วมสูงมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจของ Hotel Sierra Four Papa Yankee Mike ครับ ข่าวชุมชนขอนแก่นนะครับ ข่าวชุมชนขอนแก่น ดูสภาพนะครับตอนนี้ท่วมสูงมากนะครับ สำหรับพี่น้องชาวอำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ ก็เตือนนิดนึงในช่วงเวลานี้นะครับที่น้ำหลากนะครับก็ น้ำมันน้ำหลากแล้วก็มีน้ำเชี่ยวไหลแรงนะครับก็ ระวังตัวนิดนึงนะครับ ซึ่งสอง สามอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ สองรายด้วยกันนะครับ ในส่วนอำเภออื่นก็มีนะครับที่จมน้ำ นะครับสภาพตอนนี้นะครับ สูงนะครับ ดูระดับเนี่ยประมาณนี้ครับ เลยเหนือหัวเข่าผมมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ ที่ว่าการ อำเภอมัญจาคีรีนะครับ ห้องน้ำนะครับที่ประชาชนมาใช้บริการตอนนี้ท่วมเรียบร้อยนะครับใช้บริการไม่ได้แล้วนะครับ ชนบทมันจะลดไปได้บ่ครับไปบ่ได้เด้อนะครับท่วมท่วมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ไอ้มันท่วมแล้วก็ทีนี้มันมีเกิดน้ำท่วมไหลไหลแรงด้วยนะครับผ่าน จากหนองกองแก้วนะครับลงไปยังพื้นที่บ้านชีกกค้อนะครับเมื่อวาน ตอนนี้ทางอำเภอชนบทก็ได้ปิดเส้นทางโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับ ขอบคุณที่นะครับสอบถามเข้ามานะครับ ผมอยู่มั่นใจนี่ละอ้ายอ๋อครับ ตอนนี้ที่ว่าการอำเภอมัญจานะครับดูนะครับสภาพ นะครับ ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์เหตุการณ์แบบนี้ นะครับที่อำเภอมัญจาคีรีเราแม้แต่ในช่วงปีห้าสี่ก็ยังไม่ได้ท่วมสูงถึงขนาดนี้นะครับ ที่กำลังมองเห็นนะครับไกลๆนะครับตรงโน้นนะครับน่าจะเป็น เรือนะครับเป็นเรือยนต์ของทาง กู้ชีพทางอบต.กุดเขานะครับ ที่จะนำเรือยนต์ออกไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ นะครับน่าจะเป็นเป็นของกู้ชีพ เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ที่ได้นำเรือ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะออกไปช่วย ตรงจุดไหนนะครับ ครับนี่ที่ว่าการอำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ ครับที่ว่าการอำเภอมัญจาคีรีนะครับวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับปกติแล้วบางบางครั้งนะครับทางอำเภอมัญจาคีรีก็จะเปิดให้บริการประชาชนในช่วงวันเสาร์ด้วยนะครับ อันพี่หน้ามันท่วมตั้งแต่เมื่อเหืองเนี่ยเมื่อคืนนี่บ่ครับ มาตอนจะมันมาตอนตีไหนบุเนี่ย หมู่บ้านคือบ่หลายปานนี้ซั่นดอก ครับ บ่มื้อนี้ผมพอดีมื้อนี้ผมหยุดครับ ครับ ครับท่วมหมดเลยนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ตรงนั้นเรือเดี๋ยวผมจะติดต่อสอบถามดูอีกทีนึงแล้วก็จะเข้าไป ไลฟ์สดให้พี่น้องชาวอำเภอมัญจาคีรีของเราได้รับชมกันนะครับว่าไอ้ กุดเขานะครับท่านนำเรือยนต์นะครับน่าจะไปช่วยแถวเขตพื้นที่ อันนี้ผมคาดเดานะครับน่าจะเป็นบ้านหนองโนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับน้ำก็ได้ท่วมนะครับ บ้านเรือนประชาชนแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ ในส่วนของชนบทนะครับก็จะมีบ้านท่านางเลื่อน นะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ถนนเส้นทางบริเวณบ้านเอ่อที่มาจากชนบทมาอำเภอมัญจาคีรีนะครับน้ำท่วมสูงบริเวณระหว่างหน้าวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นอำเภอชนบทนะครับจนถึงเอ่อบ้าน เส้นทางที่จะมา ปากทางบ้านห้วยอึ่งบ้านชีกกค้อตำบลโนนพยอมนะครับที่จะมาบ้านท่านางเลื่อนนะครับท่วมนะครับท่วมสูงครับ รถยนต์ผ่านไม่ได้นะครับรถเล็กนะครับ เป็นรถเตี้ยรถโหลดต่ำนะครับ รถโหลดต่ำ ไปบ่ได้แล้วนะครับ ถ้าเมียเตี้ยเมียต่ำก็ ก็แล้วแต่พิจารณาสิไปได้บ่ได้นะครับ อันนี้บริเวณ ศูนย์การเรียนรู้นะครับกศน.อำเภอมัญจาคีรี นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำได้ท่วมสูงนะครับ เทศบาลนะครับก็ได้นำรถนะครับ ขึ้นมาไว้บริเวณที่สูงนะครับที่ปลอดภัยนะครับบริเวณหน้าหอการประชุมของอำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ น้ำมาแต่ตอนยังม่วงครับ มื้อนี้ไหมที่ท่วมสูงคักนี่ไหม มื้อคืนบ่ครับแต่ตีห้าพุ่นบ่
จ้าเพราะว่าตอนพากันมามันก็ มันก็ขึ้นแบบนี้แล้วแม่จ้า
อืม เพราะว่า แม่นมื้อมื้อวานคือยังแบบพ่อเครื่องหัวเครื่องแข็งอยู่ซั่นดอก อืมครับ ตี น่าจะมื้อคืนนี่ติลูก นะครับ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
อันนี้เพิ่นมาหยังกันครับเนี่ย เจ้าหน้าที่บ่ครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่เป็นแบบทั่วน้ำเลยล่ะค่ะ
อ๋อ หนาวบ่ บ่หนาว <laughs> เป็นแผลเป็นหยังบ่ระวังเด้อลงน้ำเด้อน้ำสกปรกเด้อลูกเด้อ
ค่ะเที่ยวไปล้างตัวอยู่ค่ะ
<laughs> อืม นะครับบริเวณตรงนี้เป็นหน้าหอประชุมอำเภอมัญจาคีรีนะครับ น้ำท่วม ท่วมสูงครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไป อันนี้ที่ว่าการอำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ ครับท่วม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้กุญแจรถที่ไหน
ขออนุญาตครับพอดีผมมาเจอท่านปลัดอาวุโส
รถประชุมบอกว่าอยู่
ท่าน นะครับ
กุญแจรถทางไหน
ที่อำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับ แล้วก็
ถามถามหมอสอนว่าผู้ใดผู้ใดขับรถ
หัวหน้าไพโรจน์ด้วยนะครับ
สีส่งให้ให้ เออเออเออนั่นละอ๋อ
สวัสดีครับท่านปลัดครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหัวหน้าไพโรจน์ท่านปลัดครับพอดีผมข่าวชุมชนขอนแก่นนะครับ ผมอยากทราบว่าในตอนนี้นะครับ น้ำท่วมเนี่ย อยากทราบข้อมูลนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีหน่วยสาธารณภัยหรือว่ามูลนิธิที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ จะติดต่อประสานงานได้ยังไงบ้างครับ
เอ่อในในตอนนี้นะครับเราเราก็ในส่วนของอำเภอเราเราก็มีจัดตั้งศูนย์นะครับอยู่ที่ว่าการอำเภอ
ครับ
นะครับแล้วก็มีการประสานงานให้ทางทุกท้องถิ่นนะครับในการในการดูแลในพื้นที่ของตัวเองด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วประเด็นก็คือหาก หากหน่วยงานใดหรือมูลนิธิใดที่ต้องการที่อยากจะเข้ามาสนับสนุนหรือการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือกับทางพี่น้องชาวอำเภอมัญจาคีรีของเราเนี่ยก็สามารถติดต่อมายังศูนย์เราได้นะครับโดยเบอร์โทร
ครับ
ของศูนย์นะครับเป็นเบอร์โทรศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สามนะครับ
ครับสองแปดเก้า
สองแปดเก้า
ศูนย์สี่เก้าครับ
ศูนย์สี่เก้าครับผม
ครับผม ครับแล้วแล้วก็เบอร์โทรของทาง ปลัดป้องกันนะครับ
ของปลัดป้องกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับท่านเพราะว่ามีทีมงานสว่างนะครับมูลที่สว่างหรือว่าเป็นทาง มูลที่หนองสองห้องการกุศลนะครับได้ติดต่อผ่านผมมาแต่ว่าผมก็
น่าจะ
ขอเบอร์โทรจากท่านหัวหน้าไพโรจน์ไปเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวนะครับมี
ครับ
เห็นเห็นมีในส่วนของที่จะลงวันนี้
ครับ
เราติดต่อให้ทางอบต.กุดเขาครับเป็นผู้ประสานรอรับอยู่ตรงตรงบ้านโจทย์กับบ้านชีวังแคน
เป็นเป็นมูลที่หนองสองห้องการกุศลไหมครับท่านปลัด
อ๋อหนองสองห้องเป็นหน่วย
ได้
กับกู้ชีพด้วยไหมครับ กู้ชีพด้วยไหม
เอ่อเป็นมูลนิธิครับเป็นกู้ชีพด้วยครับ
พอประสาน อ๋อน่าน่าจะที่ที่คุยกับผมแล้ว
ครับผมครับ
ครับได้ประสานกันไปแล้วแล้วก็เราเรา standby ไว้ให้ก็คือถ้า จะเข้ามาตอนไหนนะครับเราก็จะมีรถรถที่จะขนสิ่งสิ่งของเข้าไปให้
ครับ ครับผมครับ
ครับผมตอนนี้เรามี
ขอบพระคุณครับ
ในเรื่องของ ยานพาหนะในการที่จะมาไว้ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับก็มีในเรื่องของรถ
ครับ
บรรทุกนะครับรถบรรทุกขนาดสองตัน
ครับ
นะครับ ของในส่วนของหน่วยของปภป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ
ครับผม
ของศูนย์ปภเขตหก
ครับ
นะครับที่มาดูแลให้กับพี่น้องเราแล้วก็ส่วนของ ในของหน่วยทหารนะครับจากไอ้ปปแปดพันสามนะครับที่ที่มาคอยสนับสนุนกับมทบสองสาม
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
ก็จะมีเรื่องนี้แล้วก็จะมีเรือ เรือที่สำหรับคอยช่วยเหลือประชาชนมา standby ในพื้นที่
ครับผม
นะครับ
ครับ
นะครับ
เอ่อท่านครับเมื่อสักครู่
ทั้งของอบตด้วยของเราด้วยครับ
เมื่อสักครู่มีมีเบอร์ที่ศูนย์สี่สามแล้วแล้วอีกเบอร์หนึ่งนะครับเผื่ออีกเบอร์หนึ่งติดต่อ
อ่านะครับเดี๋ยวนะครับ เป็นเป็นเบอร์ผมด้วยนะครับ
เป็นเบอร์ท่านปลัดอาวุโสนะครับท่าน
ครับ ครับเป็น
ท่านฟอการนะครับ
ครับ เป็นศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามครับ
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
สองหกแปดสองครับ
สองหกแปดสองครับ
แล้วก็เบอร์เดี๋ยวนะครับเบอร์
พี่พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนในบริเวณส่วนในจุดรอบนอกนะครับ
ตัวอยู่นะ
ไม่ว่าเมื่อวานนะครับที่บ้านหนองโนนะครับชีวังแคนนะครับชีวังแคนบ้านโจดนะครับ หมู่เจ็ด ชีวังแคนหมู่สามตำบลสวนหม่อนนะครับ ถ้าหากท่านนะครับเดือดร้อนนะครับในการขนย้ายสิ่งของหรือว่า เอ่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับ ก็ให้ติดต่อมาตามเบอร์ที่ท่านปลัดท่านได้แจ้งไว้นะครับ
เบอร์เบอร์ปลัดฝ่ายความหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนะครับศูนย์หกสามครับ
ครับผม ศูนย์สี่สาม
ศูนย์หกสาม
ออกแก้ไขครับศูนย์หกสามครับ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
ห้าเจ็ดสี่หนึ่ง
ห้าเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เป็นของฝ่ายความมั่นคงนะครับ
เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลพอเบิ้ลมาด้วย
ครับผม
เบอร์เบอร์เบิ้ลมาด้วย
แต่ตอนนี้ผมก็ขอขอบพระคุณท่าน ปลัดอาวุโสนะครับท่านปลัดการ
อีกเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเป็นเป็นอ่าปลัดอำเภอที่ปลัดอำเภอ
ครับผม อ๋อเป็นปลัดเป็นปลัดท่านปลัดอำเภอครับผม
ครับศูนย์หกสามครับ
ครับเบอร์ท่านปลัดอำเภอนะครับศูนย์หกสามครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
แปดสองสามแปด
แปดสองสามแปดนะครับ
ฮัลโหล
ครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับ
อันอันนี้ต่อ
ครับผมถ้าหากพี่น้องประชาชนบ้านเฮานะครับอำเภอมั่นใจนะครับ ผมคิดว่านะครับน้ำน่าจะท่วมสูงขึ้นอีกนะครับ นะครับบ่แคบ่แค บ่แคซ้ำนี่นะครับเพราะว่าน้ำจากมวลน้ำนะครับของทางชัยภูมินะครับ ลงมาหลายเติบอยู่นะครับหมู่บ้านก็หมู่บ้านหมู่ก้อนท่วมนะครับท่วมทั้ง เอ่อโคโบชัยนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆมาทาง เอ่อ เอ่อชนบทนะครับมามันจาบ้านเฮานะครับ อ่านะครับมืออนกับสิเขาทั้งพุละไปทั้งบันแฮดไปพุละลงไปพุละ นะครับ ถ้าหากพี่น้องบ้านเรานะครับเดือดร้อนก็ตามที่เบอร์นะครับที่ ผมได้ ท่านปลัดอาวุโสแล้วก็ท่านปลัดอำเภอนะครับ แล้วก็ของฝ่ายความมั่นคงนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ให้ไว้แล้วนะครับพี่น้องบ้านเราก็ ติดต่อขอความนะครับช่วยเหลือได้นะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้ผมก็คงต้องขอยุติก่อนนะครับเดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมต่อนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปกับทางกู้ชีพ เอ่อเอ่อแก้ไขครับทางอบต.กุดเขานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดเขานะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะครับได้นำเรือยนต์นะครับออกจาก ออกจากที่ประจำการนะครับเคลื่อนย้ายไปตอนตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่าไปที่ใดบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลอีกครั้งนะครับ แอดสู้ๆนะครับครับขอบคุณมากครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับบางเอ่อบางคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้อ่านได้ทุกทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยกราบงามๆเด้อที่ติดตามนะครับเด้อพี่น้องบ้านเฮาอำเภอมัญจาคีรีนะครับหลายๆมอง สู้ๆเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้ครับ